ย้ำด้วยนะย้ำ
มึงเก่งมึงแน่จริงมึงร้องทั้งเพลงให้ฟังดิเดิน
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด
ไม่ใช่พี่ร้องภาคใหม่สิ เบนเทนโบโจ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 
ภาคไหนนี่
ไอ้
ภาคอินเดียอีกอ่ะ
ชอบใจจัด แม่งแฮกพี่ทศทำไมวะ แม่งมีน้ำหัว
อาซาเยลมึงจำชื่อไหมกิน
อืม กู
กินเอาไว้ตั้งชื่อ
ไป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 ประเทศโอมานกับกูไหม
พี่เขียนยังไง
ชื่อแม่ง
พี่จะกินแบบตั้งชื่อแข่งโมบายเลย
ภาษาเยอะอะ
มัน มันประกาศศักดาว่า <coughs> ถ้ามันเอาจริงมันไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถ้ามึงคิดดูไอ้มันเข้ามาในรหัสไอ้ทศอ่ะมัน มันมีมารยาทจัดอ่ะมันไปสร้างโปรไฟล์ใหม่อ่ะ เพื่อดู
ไม่พี่ทศอ่ะเสียมารยาทไปเปลี่ยนภาษามัน
เออ
เออ มันก็
<laughs>
สงสารเนาะ
มันก็ให้เกียรติสร้างโปรไฟล์ใหม่ไม่ไปยุ่งกับโปรไฟล์
อาจจะต้อง
เออมันอุตส่าห์ให้เกียรติเลยนะเว้ย
เพื่อนเลย
มันแค่อยากดู
คือ
<laughs>
มหาราชา
ตอนแรกอ่ะมันไปชอบโปรไฟล์พี่ทศมันคิดว่าแบบเออแบบพี่ทศเออคงให้ดูมันให้มันดูได้อย่างนี้
เออ
มันก็อยากเป็นหนึ่งในครอบครัวเหมือนกันแหละ
แต่พี่ทศก็ ตอนเชิญมาดิ
กูเจอไปแล้ว
<laughs> พี่ทศเชิญอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ให้โอกาสเพื่อนได้เข้าครอบครัวเลย ดอมยังให้
เออ
จริงพี่
โอกาส
เชื่อมทีวีด้วยเฮียนอนดูอยู่ทั้งบ้านบอกไม่รู้
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับเกม
กูเรดี้แล้ว
One Arm Cook นะฮะวันนี้
เฮ้ยใส่แว่นยังไงใส่แว่น
วันนี้เรามากันสี่คน
เฮ้ยไหนบอกแต่งตัวไม่ได้วะ
สี่คนนะครับ
เอ้ยพี่ พี่พี่เอาแว่นมาจากไหนพี่พี่ทศ
มันขยันพูดกันจังวะ มีเดอะดนมีรันทศมีกาลีนนะครับผม
เฮ้ยพี่เอาแว่นมาจากไหนพี่เติมเหรอ
เฮ้ยไอ้ทศมันไม่ มัน มันเอา ดี แอลซีจากไหนวะ
ตอนเขาเปิดตอนเขาเปิดกล่องอันแรกมึงไม่เปิดกันเหรอนะมึงเข้าเกมกันมาเนี่ย
พี่เติมเหรอ
กล่องอันแรกอะไรวะ
มัน
Inventory
อะไรวะ
มีให้เปิดกล่อง
เออว่าไม่มีกันเหรอวะ
เดี๋ยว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 
รีบก่อนรีบก่อนรีบก่อนเปิดกล่องก่อน
ไม่มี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 
Open now
อ่ะปาเอ้า
เฮ้ยโอ้โหไอ้กีนออกปุ๊บมัน ready กันหมดแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
พี่กินวัว
เรดี้บอย
เปิดช่องไหม
โดนมันบอกว่าให้สอนสอนด้วยครับแต่พวกกูเพิ่งเล่นครั้งแรกโดน
อืม เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยทำไมมันมาอยู่หน้าเดิมเลยวะออกมาแล้ว
มา
มึง cutscene หรือเปล่าสวัสดีครับ
มาแล้วเออเออ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมรับออเดอร์เองครับ รับออเดอร์เองครับ
ไอ้กีนกูตกใจหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไร
เบาเสียงก่อน
มันมันรับออเดอร์ยังไงอะ
โอ้เด็กเกมโคตรดังเลยพี่มันนะ
เอ่อไอจอนี้เปล่า
แม่งฉีดสักกูสะดุ้งเลยพี่
เฮ้ยมันรับออเดอร์ยังไงเว้ยเฮ้ย
ไม่รู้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 ไม่เคยเล่นเอ่อไส้กรอกแน่
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้นั่นน่ะ
เฮ้ย
ไม่ทำเลยหรือเปล่าทำเลยหรือเปล่าทำเลย
ๆไส้กรอก
ไม่ทำเลยทำเลยทำเลย
แล้วค่อยมาเสิร์ฟ
ไส้กรอก
ทำเลยทำ
ไส้กรอกทอดยังไงเอาโยนแม่งเลยโอเคโยน
แล้วใครเอาไส้กรอกไป
โยนโยนโยน
เอาไส้กรอกกับฮอทดอกมาให้มันเด้
อ๋อร้านเราขายอะไรนี่
ซอสเสร็จ
ถ้าไข่มันพ่นอะไรกินมันดาบกินมันดาบไอ้กิน
อีกคนนึงสั่งอะไรอ่ะอีกคนนึงสั่งอะไร อีกอีกคนนึงสั่งอีกคนนึงเอาแต่ไส้กรอกเร็วเร็วขอไส้กรอกอันเดียวมาก่อน
กินมาไงกับกูวะฮะมาไงกับกูวะ
ไอ้อันไส้กรอก
มันยังไม่สุกมันยังไม่สุก
ฮะ
เลยทำไปแล้ว
โอเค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 
มันรออยู่มันรออยู่
ครับครับลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับตบได้ปะตบลูกค้า
ครับผมครับผม
เฮ้ยกินกินตบได้กิน
อ๋อได้เหรอ
คุกแล้วคุกแล้วคุกแล้วไปเอา
ตบแม่งเลยตั้งตั้ง
ตบไงพี่ ตบไง
โอเค
ตั้งตั้งเดี๋ยวเสิร์ฟให้
เฮ้ยไม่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  โอ้มันต้องเอาเกรียมเลยคุณโดนสีสีต้องตามนั้นเลยเหรอ
เอา เฮ้ยเอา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 
เอาแล้วมาไล่ของกูเฉย
เอ้ยโอ้โหพ่อครัว
เฮ้ย
โอ้ยโดนเกะกะจ้ะ
มันต้องขึ้นว่าอะไรตอนตอนนี้มันมันคุกอยู่มันคุกอยู่
ไม่เราเราไม่มีจานเราจะให้มันกินยังไงวะ
เฮ้ยพี่นี่มันซื้อมันซื้อซื้อไส้กรอกซื้อไส้กรอกยังไงซื้อไส้กรอกยังไง
เราต้องเอาใส่จานเว้ย
ลูกค้ามาเพิ่มสองคนครับลูกค้ามาเพิ่มสองคนครับ
เสิร์ฟอะ
อันนั้นเนี่ยอันนั้นก็คุกเหมือนกันคุกมันไม่เอา
มึงไม่มีจานให้มันมันจะแดกยังไงอะ เนี่ยมันกิน
อ้าว
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
แล้วเนี่ยไอ้ควายมึงไม่รู้จักคำว่าล้างจานเหรอวะ
ไฟไหม้ไฟ
เนี่ยเบิร์นแล้วนี่
เฮ้ยไฟไหม้กิน
ไหม้ไฟไหม้
แล้วมึงก็เอาใส่จานสิใส่จานน่ะ
ไฟไหม้
บ้านมึงแดกบ้านมึงแดกแบบนั้นเออจานเนี่ยใส่จานเนี่ยใคร
ไฟไหม้
เฮ้ยไส้กรอกไหม้ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โหยเอานี่เอาไปแดกไปด้วยไป อืมนี่เสิร์ฟเอาแล้วแย่งจานกูอีกเอาลูกเอา
ไม่ได้
โอ้ยชีวิตท้อว่ะ
เฮ้ยมันบอกว่าอาหารดีมากเลยอ๋อแสดงว่าต้องเสิร์ฟแบบคุก ถังขยะอยู่ไหนวะ
ทอดเดี๋ยวทอดหมดเลยกูทอดหมดเลยกูทอดหมดเลย
แม่ง
เรียกร้องกันมันไหนพี่ มันก็ได้เล่น
เฮ้ยถังขยะอยู่ไหน
มึงก็หาเอาสิ <laughs> กูจะไปรู้ไหม
เฮ้ยเอาไส้กรอกไส้กรอกหนึ่งกับฮอทดอกหนึ่งเร็ว
ได้ครับได้ครับเชฟได้ครับเชฟ
เลิกทะเลาะกันวันไหนจะกินเล่นตอนนั้นแหละพี่
ไส้กรอกหนึ่งไส้กรอกแดงหนึ่งเหรอ
ไส้กรอกกับไอเอาฮอทดอกมาอันนึงดิไอ้โต้นี้ยังไม่ได้เลย
จาน จานจานเดียวกันไหมจานเดียวแล้วมึงมาแย่งกูทำไมอะโดนมึงไปเอาของใหม่ดิไอ้เหี้ย
เพราะ คือเขาเลิกทะเลาะกันปี
มาจากไหนวะ
มึงจานมันเต็มหมดอะมึงอย่ามาแย่งกูได้ไหม
ไหนเนี่ยพี่
ไม่ของอะของอะวัตถุดิบอะ นี่เหรอ
ในตู้เย็นน่ะตู้เย็นน่ะคุณตู้เย็นน่ะ
เอาลูกค้ากูไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรากันพี่
โอ้ยกูจะต่อยโดนแล้วเนี่ยมึงเอาอะไรอีกเนี่ยเราไส้กรอกโอเคเอ้ยไม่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 แล้วไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วจานเดียวกันอันนี้จานเดียวกัน
Fantastic มันจะพูดว่าอ๋อ fantastic meal เฮ้ยใครทำอะไรมาอีกเนี่ย
เกณฑ์เกณฑ์ดับดิ
ไม่ไม่มีอารมณ์แล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเองไป
เชิญครับลูกค้า นี่ไงโอ้โหบวกห้า
เฮ้ย
หวานหวาน
โอเค
แม่งเอ้ยพี่ไม่ไหวแล้ว
หวานหวาน
สองนาทีได้ห้าบาท
พี่รถไม่ไหวแล้วพี่
เชฟจัดอะ
พี่รถไม่ไหวแล้ว
เชฟจัดอะ
เออ กินกินใจเย็นกินกินเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดการให้ตัวนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้น้องใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่จัดการเลยเดี๋ยวพี่จัดการ
มันเอาอะไรนี่ มันเอาอะไรนี่พวกมึงไม่กดรับออเดอร์กันนะมันไม่มีออเดอร์ขึ้นเนาะ
กดแล้วกดแล้ว
แล้วออเดอร์ที่ล้างจานอยู่ล้างจานอยู่
เอาตังค์มา
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
แล้วมึงดับไฟหน่อย <laughs> ดับไฟข้างล่างดิ ไม่แล้ว
เฮ้ย รอแป๊บนึงนะลูกค้า เดี๋ยวผมทำให้กิน
เอาเหี้ยตก
เอาไส้กรอกกับขนมปังสองที่ไส้กรอกขนมปังสองที่
แล้วไม่มันไม่มีใคร มันมันมันควันอะมองไม่เห็นอะมันจะกอกตกอะ
ไส้กรอกอันไหนไส้
ไส้กรอกไส้กรอกกับขนมปังสามแล้วก็ไส้กรอก
โอเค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 
ดับไฟให้ดับไฟให้
ไส้กรอกเปล่าหนึ่ง
ดับ
ดับไฟให้
ไส้กรอกแกนไส้กรอกแกน
ไฟข้างล่างไงดิ ดับไฟข้างล่าง
ไส้กรอกทั้งหมดสี่อัน
โอ้โหเต็มพื้นแล้วพี่
ดับไฟ
โอเคเฮ้ย
ดับไฟหน่อย
ขนมปังสาม
ใครใครซื้อวัตถุดิบทีดิหมดแล้ว
มันซื้อตรงไหนวะอ๋อโอเคออเดอร์
โอ้ได้ได้ achievement รัวๆเลย
แล้วไฟทำไมมันลามจังวะไอ้เหี้ย
กิน เออไฟลามลามไฟอ่ะ
ได้เน้นการดับไฟอะพี่พี่คิดดูแล้วกัน
ใส่จานมาด้นเดี๋ยวเติมให้ใส่จานมาเลย
ครับผมแป๊บหนึ่งครับได้แล้วครับ
เดี๋ยวเอาจานมาตั้งให้มัน
ใครมันเคาะอะไรนักหนาวะ
เฮ้ย
ขอบครับ
เฮ้ยเอาไปไหน
อุ้ยไฟมันไม่ดับจริง
เอา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งจานก่อนอ่ะ
ไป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 
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยฮอทดอกยังไปไหนแล้วอ่ะ
คนใหม่ปะวะ ไป ล้างจานล้างจาน
อ่าใครเข้าครับ
ล้างไงนี่
วะ พี่ลีได้ไหมพี่ไม่ไหวแล้ว
รีทำไม
พี่ดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไฟไหม้ ไฟไหม้
เอาได้แล้วไส้กรอกเอาไปเอาไปเอาไป
โอเคโอเคเอ้ยไส้กรอกกับขนมปังด้วยขนมปังด้วย
ไอพี่ลูกค้าจอดในร้านพี่
เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสั่ง
ขนมปังขนมปังอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไป
ของของ
ขนมปัง
ขนมปัง
มาส่งของมาส่งของมาส่ง
ขนมปังไม่มีใครซื้อยี่
ของมาส่งของมาส่งของมาส่งมาขนหน่อย
เอาเอาเอาไม่มีขนมปังเอาเอาเอา
พี่ก็ซื้อกันซื้อ
ไอ้ฮอทดอกเบสเนี่ยฮอทดอกเบสเนี่ย
แล้วนี่ที่อะไรนี่
ของสั่งของมาสั่งของมา
ที่พื้นนี่ เอานี่ขวดซอสนี่หว่า
เนี่ย
สั่งของมาเอาไป
ไม่ใช่นี่
โอ้
แล้วนี่ขนมปังทำไมอยู่ที่พื้น
สั่งของมาสั่งของมาสั่งของมา
แล้วใคร โอ้ไม่มีใครดับไฟเลยโอ้
สั่งของ
ไอ้กินมันก็จะจี้แต่ลูกค้าไอ้เหี้ยนี่
สั่งของเฮ้ยใครชนกูนี่ใครชนกู
พี่เถียงอะไรกันอยู่ได้ไอ้ไส้กรอกเอาไส้กรอกมา
มึงเอาถังดับเพลิงไปไหนนี่
นี่นี่
เฮ้ยใน
กิน
นี่เอาที่พื้นก็ได้พี่ก็ที่พื้นก็ได้ที่พื้นก็มีไฟ
ทางดับเพลิงอยู่ไหนมาดิ
เฮ้ย เก็บของก่อน
กูถืออะไรอยู่เนี่ยกูถืออะไรอยู่กูงงหมดแล้ว
แล้วทางดับเพลิงใครเอาไปไหนเลยนี่
ไอ้จีนน่ะถืออยู่
ก็ที่ ไม่ได้กินไม่ถือ
อ๋อมันอยู่ในกองเพลิงไอ้เหี้ย ถังดับเพลิงอยู่ในกองเพลิง
เฮ้ยมาช่วยขนของหน่อยดิเพื่อน
คนเองดิ
เอางั้นงั้นกูไม่ขายเหมือนกันแหละงั้นกูไม่ขายเหมือนกันแหละงั้นอ่ะ
นี่ครับ อาหารร้านเรามีอย.ถูกหลักอนามัยนะครับ ซัดพื้นที่ผายหมดแล้ว
ราดวิปครีมด้วยไอ้เหี้ยเอาดิ
อุ้ยแต่ว่ามันแยกเสียงซ้ายขวานะพี่มันจัด
เฮ้ยออกเกมเริ่มใหม่ดีกว่าวะ
ไม่เริ่มทำไม ร้านเรากำลังไปได้ดี
ไปได้เหี้ย
ล้างจานล้างจานหน่อยพี่ล้างจานหน่อย
ชิบหายหมดแล้วไอ้เหี้ยเปิดร้านวันแรกก็ขาดทุนนะ ติดลบ
ไม่ต้องรู้แล้วพี่พี่เอาไส้กรอกมาลงน้ำดินี่เอาไส้กรอกที่ดำเนี่ยนี่
เอาเอาไปล้างเหรอ
เฮ้ยหนูหนูหนูไอ้
เฮ้ยพี่นี่มันหนูนี่หว่าพี่ไส้กรอก
เฮ้ยเอาหนูไปย่างเอาหนูไปย่างเอาหนูไปย่าง
เอาหนูไปย่าง
ไหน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 
นี่นี่เอาหนูไปย่างเอ้ยย่างหนูย่างหนู
เหี้ยโหดจัด
เฮ้ยสับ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 หนู สับสับ สับพี่สับ พี่เอาเอานี้ไปเสิร์ฟหน่อยพี่หนูหนูหนูย่างเสร็จแล้วครับ
กูต้อง
หนูย่าง
ต้องดับ
ใส่จาน
หนูหนูย่าง
ไฟยังไง
ใส่จาน
เรียบร้อย
ถึงจะหมด
กินใส่จานกินกินใส่จาน
ไส้กรอกสองไส้กรอกสอง
เอากินนี่เอาไปตั้งจานแล้วกินเอาไปใส่จานแล้วกิน ออเดอร์เลยครับ
มันกดปิดเตาได้ป่าวะกูกูดับไฟไม่ไหวแล้ว
เราเราต้องหยิบไส้กรอกออกไว้เพื่อน
ครับหมูครับเฮีย
เราต้องหยิบไส้กรอกออกมา
กินเลยครับ กินเลยครับเดี๋ยวพี่เสิร์ฟแล้วพี่มันไม่เอาอ่ะ
ไหนจานน่ะจานไปไหนหมดน่ะ
เนี่ยต้องเสิร์ฟมาแล้วเนี่ย
โอ้โหใครมันตั้งจานไว้เต็มพื้นเลยวะ
อ๋อฮอทดอกได้แล้วอันหนึ่ง
เอาใส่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 จานมาใส่จานมา
อ๋ออันที่สองเอาไป
ไอ้เหี้ยลูกค้าลูกค้าโดนไฟคอก
โอเคโอเค เชิญครับลูกค้า โอเคลูกค้ากินแล้ว
ลูกค้าอดทนไว้ครับผมดับไฟให้
Incredible Food อุ้ยเอาว่ะ บวกร้อยยี่สิบ
ไส้กรอกสองไส้กรอกสอง
ไม่เอาอะ
ดับยังไงวะเนี่ยไฟ
มันมีเตาแก๊สอยู่เรากดได้ปะ
ทำไมมันไม่เห็นดับ เลยวะ
ไหนจานไปไหนหมดเอาจานไปดิ
ล้างอยู่เนี่ยเฮีย
โอ้แล้วไฟไหม้เคาน์เตอร์ชิบหายมาแล้ว
เริ่มแสบหูอ่ะไอ้เครื่อง อันนี้ไส้กรอกครับลูกค้าเอาเอากินทั้งกล่องเลยไป เอาไปทำเองไป
อาจารย์กูไปไหนเนี่ย
เอา
เอานั้นเอาไปใส่จานเอาเองย่างให้แล้ว
เอา เอาเอา
โอเคเฮีย
แล้วจานอยู่ไหนวะ
โอ้จานอยู่เต็มพื้นเลยเนี่ย
ทำไมใส่ปากไม่ได้เหรอป้อนป้อนนะป้อนเนาะนี่ป้อนแล้วเนี่ย
เอาตั้งไว้ให้บนเคาน์เตอร์ตั้งไว้ให้บนเคาน์เตอร์
พี่ป้อนแล้วเนี่ยพี่ต้นยังไม่กินนะ
มึงนี่นะไอ้กิน
เฮ้ยผมเป็นอาหารที่ดีพี่
เฮ้ยทำงานกันหน่อยเฮ้ยทำงานกันหน่อยตั้งใจทำงานกันหน่อย
จะเป็นอาหารที่ดีพี่ป้อนแล้วเนี่ย
ไอ้กินมันโยนอ่ะเฮียไม่อยากเล่น
โยนอะไรยังถือที่มืออยู่เลย
มันงอแงไอ้กินน่ะ
นี่พี่ พี่พี่ดูดิเนี่ยกินป้อนลูกค้าถึงปากขนาดเนี้ยพี่ยังว่ากินเหรอ
แล้วมันผสมกันยังไงวะ ต้องใส่จานเหรอ
เอาปิดนอนดีกว่าแบบนี้
พวกพี่โยนกันนะพี่ทำดีๆดิ
อืมไฟไหม้อีกแล้วเอาถังดับเพลิงมาดิ
โอ้ยมันยากจังวะพี่ ไม่ไม่ <laughs> มันไทยสั่งของเต็มเลยเนี่ย
ขยันสั่งนะ
อะไรนี่แล้วใครเอาใส่กล่องติดไปตั้งให้ลูกค้าวะ
รับ ใคร ไอ้ใจออก
เฮ้ยใคร กูจะแช่ไส้กรอกใครเอาลังกูไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยจะขยายกิจการเฮ้ยตั้งใจหน่อย
กูตั้งใจสุดแล้วเนี่ยกูตั้งใจเล่นสุดๆแล้วเนี่ยกูทำกับข้าว
ใครโชว์ลัง
ชิบหายมาแล้วเหยียบไป
อยู่เนี่ย
กูนักหนา
เหยียบมาเอาหนูก็มาแดก
เฮ้ยกินกินส่งกินกินเดี๋ยวกินเสิร์ฟดีเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อน
กูกูตั้งใจเล่นสุดแล้วกูบอกแค่นั้นแหละ
พี่กินเสิร์ฟดีเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อน
อันนี้ไม่ใช่ขาดทุนกับอะไรขาดทุนกับหนูมากินมาแล้วเนี่ย
กินเสิร์ฟดีเสิร์ฟลูกค้าพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ่ะไปหมดแล้ว ลูกค้า
ทำงานไปทำงานไปเดี๋ยวกูเป็นเด็กเลี้ยงของให้
โอ้ยเราเอ้ยเราเอาใส่ชั้นเหรอใส่ชั้นเหรอใส่ด้วยใส่ด้วยชอบชอบอะไรที่มันตรงเนี้ยระเบียบมีระเบียบอะชอบชอบ
มีไหมอันอันนี้สุกแล้วนะอันนี้สุกแล้วนะ อันนี้สุกแล้ว
เอาจานไปที่จานที่ลูกค้ากินเสร็จแล้วมันจะล้าง
เฮ้ยนี่โดนมันมีขนมปังที่
โอ้
ย่างมาหน่อยนึง
ใครเอาหนูมาเสิร์ฟลูกค้าวะโอ้
พี่โชดแต่
กูแหละกูแหละกูเลี้ยงไส้กรอกคุณเนี่ยกูแหละ
กูล้างจานอยู่เนี่ย
กินดับไฟดิ
เอ้ยตั้งใจหน่อยดิเอ้ย
ได้พี่ได้ได้
ตั้งใจสุดแล้วน้อง
แม่งพี่ครัวมีแค่นี้พี่
ใครมันเบียดกูเนี่ย
เฮ้ยเก็บเก็บของให้หมดที่ลังตามพื้นนี่หนูมากิน
ไม่พี่ครัวมีแค่นี้พี่ยังสั่งของมาเยอะแล้วมันเดินไม่ค่อยได้เนี่ย
กูกำลังเก็บอยู่กู
ใครเอามาโยนนะวะ
กูกำลังเลี้ยงของอยู่ไอ้กองมันซื้อมาเยอะ
เฮ้ยออกที่จะล้าง
พักทิ้งแม่งเลย
เกิน
จาน
เลี้ยงไม่หมด
อันนี้เอากูกลัวไหมกลัวไหม
ใครไปทำอาหารคนดิรับออเดอร์คนดิ
ก็เนี่ยกูก็ทำอยู่เนี่ยอาหารเนี่ยกูเชฟเนี่ย
นี่ไส้กรอกมาเพิ่มอีกอันนึงไส้กรอกสอง
โอเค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 เชฟ
ไส้กรอกสี่ไส้กรอกสี่
เชฟเชฟ yes chef
เอานี่จาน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 
yes chef มึงก็เอาไปก่อนนี่นะอันนึงเนี่ยเอาไปดิ
โอเค โอ้ยไปไม่ได้ติดติดเอ้ย
แล้วมึงก็เดินทางอื่นสิ โอ้ตรงนี้เขาทำงานกันอยู่
กูหัวไอ้สัส
โอ้ เชฟเชฟแม่งไม่เอาเลยเลย
เคลียร์หนูคนนี้
เอ้า ไส้กรอกหาย ไส้กรอกหายไปอันนึงขโมย นี่ไส้กรอกสามอันเนี่ยมาเอาเร็ว
มันสับเสียงดังว่ามันต้องเสิร์ฟให้พี่ต้องเสิร์ฟให้
นี่มัน นี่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 ไส้
มันติดอะไรวะ
ไหนไหนไหน
นี่ไส้กรอกครับเสิร์ฟเลยเนี่ย
เอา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 
เนี่ย เอา
ไม่รู้กูกูทำ
แต่กบ
กูทำงานอย่างเดียวกูกูกูแค่ขันแข็งอะ
ไหนต้องเสิร์ฟ พี่แล้วมันต้องมีนั่นด้วย
อะไรมีอะไรอะ
อ๋อเราต้องเสิร์ฟพร้อมกันด้วยไม่งั้นมันได้ตังค์น้อย
ออเดอร์เหมือนเดิมครับคุณลูกคุณฮอทดอกครับฮอทดอก plain ฮอทดอกครับ
ไปเลยใส่จานเลยจัดไว้ให้แล้ว โอ้ยไอ้หนู
แล้วใครมันทำฮอทดอกกูตกว่ะ หนูจะมาแดกฮอทดอกกู
อย่าเพิ่งสั่งของมาก่อนนะของเยอะเกินแล้วกูกูวิ่งไปเคลียร์ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับหนูก่อนจับหนูก่อนมันกีด
มึงเอามีดไปฟันหนูไม่ได้วะฮะ
ได้จับมาใส่ถังขยะหมดแล้วมันจะได้ไม่วิ่งเพ่นพ่าน โอ้ไส้กรอกไหมโอ้
ไส้กรอกไม่ยังไงมันเป็นสูตรเว้ย สีเดียวกันเลยกับในในออเดอร์ แล้วใครไม่รับเมนูนี้ไส้กรอกแดงกับฮอทดอก
รับไปแล้วนะ
นี่เอาไปรับนี่ส่งเอาไปส่งไว้ ต่อไป
จานนี้ก็ร่วงจังเลย
มึงสั่งแต่ไส้กรอกหรือไงวะเนี่ย
เอาแล้วไส้กรอกปิวโอ้
ปัง
แล้วใครคนหยิบจานนะ
เดี๋ยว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 เอานี่ออกก่อนให้ลูกค้าคนนี้นะ
ตอนมึงสั่งมาแต่ไส้กรอกเหรอ
กูสั่งขนมปังด้วยแบบ
เฮ้ยพี่หนูหนูกินไส้กรอกพี่หนูกิน
เอ้ยเอาเอาขนมปัง
ขนมปังก็
ไส้กรอก
มาดิ
สั่ง
เอาขนมปังขนมปัง
พี่หนูหนูมันกินไส้กรอก
นี่ไง
พี่สั่งมาเยอะเกิน
มึงดูปริมาณมึงดูปริมาณไส้กรอกกับขนมปังไม่ balance กันเลย
มันสั่งได้สิบอย่างอ่ะแล้วกูก็เลยคลิกรัวไปหน่อย
ไปทำความสะอาดร้านหน่อยดิของกระจัดกระจายหมดแล้ว
โอ้ย head chef สั่งอย่างเดียวเลยว่ะ
โอ้ยผม
เสิร์ฟ
ปากพูดผมก็ทำนะครับ
ผมผมผม
เรื่องหนูมาบนโต๊ะลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเสียงพวกพี่กันไปเลย
มันก็หยิบหนูออกไปสิ กด shift อะมันกด shift ได้แล้วใครใครมันเอามิ
ก็ออกดิอย่าเอาไปทิ้ง
ขอโทษครับพี่
จานอะไรเต็มหมดนี่
ไม่ไม่ไม่พี่เอางี้เรา reset ไหมแล้วเราแบบเมม
ฮอทดอกฮอทดอกขนมปังฮอทดอกขนมปังฮอทดอกขนมปังสองคู่
หนูนี่มันต้องจับใส่ถังขยะจริงเหรอ
ใช่ใช่มันจะได้ไม่ออกมาเป็นบ้าน
โอเคโอเค เรียบร้อยทำไมมีดมันอยู่ที่พื้น
ย่างย่างเลยย่างเลยย่างเลยย่างคู่แล้วใครเอาหนูมาย่างโอ้
ไม่พี่มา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 พี่รีไหมรีไหมแล้วเมมเอาไหม
กูมันตลอดนะ
พี่ลองระบบไปเฉย
มึงไม่ต้องรีอะมึงเอาตรงนี้ให้ดีก่อนอะ
เออ
โอเคโอเคโอเคมามามา มาพี่พร้อมละ
มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะน้อง
ไม่คือมันเล่นจบวันไหนเนี่ยคือมันไม่มีด่านเหรอนี่
ทวนเมนูครับทวนเมนูครับทวนเมนูครับ
เอ่อ ซอสเซจสองครับ
ไม่พูดภาษาไทยด้วยนะ
อ่า sausage sausage หนึ่งที่ครับล้างจานครับ
ไส้กรอกตกครับเก็บไว้หน่อย
ซอส sausage ขาดหนึ่งครับผม
ได้ครับผม เพื่อใครโยนจานใส่กู
จานจานจาน
คุณคุณลูกค้ากินที่เท้าผมไหมลูกค้า เป็นสองอันเลยลูกค้าเอ้ยผมจับหนูได้ครับลูกค้าฝากดูแลหนูหน่อย
ซอสเสร็จเสร็จหนึ่งครับเอาไปเลยครับผม
ฝากฝากดูแลหนูหน่อยลูกค้า
ขนมปังขนมปังกับไส้กรอกหนึ่ง
นี่มันขนมปังโอ้ย
sausage sausage อยู่ไหนครับผม
นี่ครับเอาไปเลยครับ
ไปเลยไปเลย
sausage ขาดหนึ่งครับ
บนโต๊ะครับเอาไปเลยครับ
sausage อะ
ขนมปังกับไส้กรอกหนึ่งด้วยนะครับ
sausage โต๊ะซ้ายครับเฮีย
ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
สวยครับล้างจานด้วยครับ
เออขอมีดหน่อยครับผมต้องต้องพอดี
เอ่อ sausage and bread นะครับกับ plain hot dog นะครับ
เฮ้ยแล้วไข่กระเด็นวะเนี่ยเอาขนมปังอันนี้ย่างยังเนี่ย
ขอเป็นขนมปังกับ ขนมปังกับ
เฮ้ยแล้วใคร
ไอ
ไส้กรอก
วางจาน กูชกเลย
เอาขนมปังไส้กรอกหนึ่งที่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์หนู
เอ้ย
กินทำไมอันนี้ทำไมอันนี้หยิบหยิบไม่ได้วะ
แป๊บเคลียร์หนูแป๊บ
ขนมปังไส้กรอกครับแล้วก็เป็นไส้กรอกขนมปังครับ
กินพี่ขอขนมปังไส้กรอกอันนี้ดิ หยิบหยิบ <laughs>
<laughs>
เอาไปครับเอาไปครับ
กูกูคิดว่าใครทำตกไอ้เหี้ยกูสาก้มไปดู
ไหมพี่เอาไหม
เอาไปครับผม
ตบแม่งเลย
เอาอะไรครับ
ตอนนี้
เฮ้ยรับออเดอร์
ลูกค้า โอเค sausage นะครับ อันนี้ซอสเศษมาแล้วนะครับ
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับผม หยิบหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
เอ่อ เอาครับป้อนครับลูกค้าเอา
ซอสเสร็จลูก ไอ้ซอสเสร็จอย่างเดียวลูกค้าแดกเสร็จแล้ว
เอาใส่จานนะครับ
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
โอเคครับขอจานล้างจานหน่อยครับ
เอาไปเลยครับเอาไปเลย
ล่างอยู่ใจเย็นดิ
ล้างไม่สะอาดนะคุณคุณต้องซ่อมนะ
สรุปร้าน
คนไหนกิน
ยัง
ร้านกูมีกี่เฮดเชฟเนี่ยนี่เอาไปดิ
ซอสเศษอ่ะ เออขาด
ยังล้างไม่ทำเสร็จแม่งเอาไปแล้ว
เนี่ยเอา
ขาดขาดอันนี้เอ้ย
ใครไปล้างจานวะไอ้กีนไอ้โอ้โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยจะมาเอาจานมาตีทำไมเนี่ย ไม่ได้จานล้างไม่สะอาดครับใบนี้ไปซ่อมนะครับ
ก็ผมล่างอยู่คุณมาเอาไปจากมือผมครับ
ไปครับ ไปครับ
พี่เอาไปเอาขนมปังใส่กับไส้กรอกด้วยดิ
อ๋อมันกล่องมันกล่องหนึ่งสิบแพ็คโอเคกูสั่งแป๊บ
นี่พี่ทำอย่างนี้ นี่พี่ต้องเสิร์ฟอย่างนี้คนไหนดีเอาคนนี้แหละคนนี้หล่อไหมไม่หล่อไอ้โดนนี่
เออ
เอาเฮ้ยทำไมคุณเอาขนมปังผมไปทำไมอะคุณลูกค้า
มา
หนูมาวิ่งอย่างนี้เฮ้ยของมาส่งของมาส่ง
ไปเอาดิไปเอาไปเอาขนมปังมาดิ
โอ้ยบีบแต่ เอ่อล้างจานนะครับแต่ทำไมไส้กรอกมันยังไม่หายเนี่ย
เย้
ถอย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 
ไม่กินเลย
แล้วทำไมมันกินขนมปังติดมาเนี่ย
ถอยถอย
<laughs> มันกินแต่มันเหลือไส้กรอกอะ โอเคผมดูสูตรแล้วนะ ไม่นี่คือมันจะจบวันไหนเนี่ย ไม่ได้เสียงใครสับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ยฟ้ามันเริ่มเย็นแล้วเนี่ย
โอเค
เฮ้ยหนูมาโจ้
โอเคพี่
หนูมันคาบไส้กรอก
ลูกค้าหมดแล้วลูกค้าหมดแล้วเย
โอ้โหพี่หนูมันจะไม่คาบไส้กรอกไส้กรอกเต็มพื้นเลย
้ จบงานแล้วจบงานแล้ว
ตู้เย็นก็ไม่มีที่ปิดไอ้เหี้ย
โอเคครับเราเคลียร์ร้านครับเคลียร์ร้านหน่อยครับเคลียร์ร้านหน่อยครับ อ่าเคลียร์ร้านหน่อยเคลียร์ร้านหน่อย
มันเอามันเอามาผสมกันไม่ได้หรอวะเฮ้ยมาแล้วลูกค้ามาลูกค้ามา
กี่โมงครับพี่ตอนนี้ ตอนนี้ห้าโมงห้าโมงแล้วห้าโมงแล้ว เดี๋ยวรับลูกค้า
ลูกค้ามาลูกค้ามา
คุณคนเอา sausage กับ plain hot dog นะครับ
เฮ้ย
โอ้ยใครโยนจานเนี่ยพี่โทษ
ไอ้กอน มึงช่วยยกมือด้วยมึงอย่าเอามือวางแล้วปาดหันเมาส์ไอ้เหี้ยกระเด็นหมดแล้วเนี่ยมึงนี่เองกูเจอแล้ว
ขอโทษได้ไหม กูเพิ่งทำเมื่อกี้ทำไมกูทำไส้กรอกตั้งนานน
อ๋อ
ไอ้
ะ
ถ้าถ้าถ้าถือถ้าถือ
เหี้ย
object มันมันจะนี่เหรอพี่มันจะตกเหรอ
ไม่
มัน
คือมือเรามือเรามันโดน object ได้เราต้องยกมือเราอย่าเอามือ มือกวาด
อ๋อโอเคเราต้องเหมือนจริงอะโอเคโอเคพี่แล้วเรามองมาทางไม่ค่อยเห็นอะไรพี่
ถ้าเอามือกวาดมันร่วงหมด เออ
มันอาจจะไม่ใช่แค่กูนะเมื่อกี้
ไม่ใช่เอาแล้วพี่เอามีดไปทำอะไรอะ
เอามาหั่นไงมันต้องหั่น
ไปคุกเหรอ
แล้วมึงอย่ามาแย่งงานกูได้ไหมอ่ะมึงทำกันเลยอ่ะอ่ะกูไปกูไปรับออเดอร์อ่ะ กูล้างจานก็ได้อ่ะ
เออไปไกลไปเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยน้อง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 เผาน้องเผาให้ลูกค้า
เฮ้ยทำไมน้ำไม่ไหล
เปิดเพื่อนมันเปิดได้ไหมมันต้องเปิด
พี่ต้องเผาให้ลูกค้าหัวร้อนต้องได้ได้ตังค์ด้วยพี่
อ่ะเดี๋ยวย่างรอมาเอาใครรับออเดอร์
ไม่ลูกค้าหัวไม่ร้อน
ไม่
sausage กับฮอทดอกครับ
ย่างมาเลยย่างมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเอง
เอาไปเลยเอาไปเลยอยากได้อะไรเอาไปเลย
พี่ทำไมจานอ๋อพี่แท่งจานนี้ตกพี่ต้น
คือมึงอะแย่งกูกูจะ
<laughs> ไม่มันมีจานสองใบเนี่ยพี่แท่งจานนี้ตกทำไมอ่ะ
โอ้โหขวดอะไร
เออขอฮอทดอกหน่อยครับพี่อะ
ขวดซอสอะไรนี่เก็บไม่ได้เหรอ
เฮ้ยทำไมนี่มันไม่สับอ่ะ
มันโดนมันทำไม่เป็นเว้ยมันไม่หั่นขนมปังด้วยซ้ำอ่ะ ไปเบรกกู
เอาขนมปังไม่หั่นทีเอาไปหั่นมา
โอ
มัน้จะกินหันให้พี่
กูทิ้งหนูก่อน
เอาใครเอาขนมปังที่ว่าไอ้ฮอทดอกย่างแล้วมาแช่ตู้เย็นวะ
กินไปล้างจานดิ โยนมาแล้ว
อาหารแล้วพี่หั่นแล้วหั่นแล้วโอเคล้างจานนะครับ
มันหั่นได้ครับคุณ
จาน หั่นแล้วหั่นแล้วพี่หั่นแล้ว ไหนจานไปไหนวะพี่อ๋อที่พื้นโอ้โหขอบคุณมาก
เฮ้ยใครเอามีดไปโฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีดมีด
เปิดน้ำไงพี่
กูรับออเดอร์อย่างเดียว
กดตรงนั้น
สวัสดีครับ ได้กรอบหนึ่งนะครับ
กินโยนจานไปแล้วน้องอยู่บนเคาน์เตอร์ซ้ายมือ
โอเคครับพี่ครับ ไหนเคาน์เตอร์ซ้ายมือโอเคโอเค
เชิญครับ
ล้างจานล้างจาน อธิบายนี้สะอาดแล้วครับ
แต่ตั้งไว้ตรงนั้นแหละ
ขอมีดหน่อยใครเอามีดไป
โอเคพี่
โยนไปอีกลูกนึงกินอยู่บนเตา
มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน
เรียบร้อยครับ
โอ้อันนี้ครับคุณ
มีดอยู่อยู่นี่อยู่ในชั้นนี่เอา
ทำไมกูเห็นจานอยู่ข้างนอก
ทำไมจานอยู่บนเตา เอ้ยคุณมาแย่งผมล้างจานไหม
อ๋อ
ลูกค้าใหม่
เฮ้ย
ล้างเองไปไปล้างเองเลยครับล้างเองครับ
มาลูกค้าใหม่มา เอานี่มีดสองอันเนาะโยนไปแล้ว
หยุดไงพี่
ขอไส้กรอกหน่อยขอไส้กรอกหน่อย
นี่ไส้กรอกตามเต็มพื้นเลยเออไอไอโดนนะไอโดนนะไม่ใช่กูนะเมื่อกี้
ไม่ไม่กูกูกูเมื่อกี้
เอาครับคุณทศเอาจานครับ
หนูหนูใครแค่หนูคนดิ
เอาไปครับ เออเอาจานครับจานครับ
ไอ้เหี้ยจานกูหายจานกูหายไอ้เหี้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวกินเอาหนูไปล้างพี่มันได้สะอาด ตอนมันเป็นตอนมันเป็นมันได้ล้างได้ไม่สกปรก
ไอ้เอาขนมปังมาซ้อนกูเนี่ยกูจะได้เสิร์ฟเมื่อไหร่เนี่ย เชิญครับรับประทาน ไป กินพี่โยนจานไปแล้วน้องเอ้าไปไหนวะ
ไปเกี่ยวเอาหนูไปทิ้งถังขยะพี่ไปหนึ่ง
<laughs> โยนขึ้นเตาเอาไปกิน
แกหนูเอาหนูทิ้งถังขยะพี่ไปหนึ่ง มันต้องเอาหนูไปทิ้งถังขยะพี่
จานอยู่บนเตากิน จาน
อ่าฮอทดอกครับฮอทดอกฮอทดอกครับขนมปังฮอทดอกครับผม
มันต้องเอาหนูไปทิ้งถังขยะ อันนี้ครับจานนี้ครับล้างครับผม
โอ้โหมึงเอาจานล้างวางกับพื้น
ไม่อันนี้อะไรฮอทดอกอันนี้อันสีดำนี่คืออะไรนี่
เอ้ยแล้วใครชวน
ไส้กรอก
ขอไส้กรอกขอไส้กรอกขอไส้กรอก
จานมาตรงนี้วะ
ไส้กรอกขอไส้กรอกด้วยครับไส้กรอกครับ
ขอไส้กรอก
เอา
ครับพี่ครับ
ไส้กรอกครับ
ครับไส้กรอกครับมาไส้กรอกมาแล้วครับ
พี่แป๊บหนึ่งครับพี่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 แป๊บหนึ่งครับพี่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 
ไส้กรอกครับไส้กรอกไส้กรอกสองครับไส้กรอกสองครับ
กูว่านะมันมีสองเตาอ่ะมันมีสองเตาอ่ะไปย่างกันสองคนไปไส้กรอกคนหนึ่งขนมปังคนหนึ่งกูเสิร์ฟเองไป
ครับพี่ครับพี่ครับพี่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคนเดียวเอาอยู่
เอาได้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 กูรับเลยกูรับออเดอร์อย่าง
โอเค
เสิร์ฟไว้
เดียวเลย
ลูกค้าใส่ใส่ซอสไหมครับใส่ซอสไหมครับ
ทางนี้แล้วกัน
มีสองโต๊ะมันจะเสิร์ฟไม่ทันยังไงเนี่ย
มันบอกว่าร้านนี้โคตรขยะเลย
ฮอทดอกฮอทดอกสองครับฮอทดอกสองฮอทดอกสอง
มันบอกว่า
กินน้ำตาลไปล้างโยนแม่นจัด
เอาครับเอาครับล้างกันแล้วครับ คุณอย่าทำจานร่วงนะครับผมขี้เกียจก้มนะครับปวดหลัง
เลยครับ อ้าว
ในน้ำที่ผมเปิดผมจะเสียกำไรกำไรร้านไหมนะครับผมเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย ผมปิดน้ำก่อน
ไปครับ
ปิดน้ำแล้วปิดน้ำแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มาขนมปังอีก
เดี๋ยวผมช่วยใส่จานครับ
เอาไปขนมปังไส้กรอกเรียบร้อยครับขนมปังไส้กรอกเสิร์ฟแล้วครับคุณโน้ตผมเสิร์ฟไปแล้ว
ขนมปังครับขนมปังครับ
เฮ้ยคุณเลิกเอาจานโยน
ครับคุณเสิร์ฟไส้กรอกได้เลยครับ
คุณโดนคุณช่วย
ทิ้งพื้นนี่
เอ้ยขนมปังหมดครับขนมปังหมดครับขนมปังหมดแล้วครับ
ย่างให้มันไวกว่านี้
สั่งดีครับสั่งเนี้ยใครอยู่จอสั่งดีครับ
จบออเดอร์ครับจบออเดอร์ครับ
ผมสั่งให้ผมสั่งให้ครับเอาขนมปังใช่ไหมครับ
ไส้กรอกเกลื่อนพื้นชิบหายเลยสัตว์
ขนมปังหนึ่งนะครับ
ลูกค้าแม่งแอบเอามากินใต้โต๊ะป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่แล้ว
เฮ้ยพี่
เหี้ยไส้กรอก
ครับไม่
รถมาพี่
อันนี้กูหยิบไม่ถึง
แล้วครับเชฟไม่ดูเลยไอ้สัตว์
เด็ดเค achievement ปลดล็อกว่ะ
ไอเชฟมึงช่วยวางดีๆดิกูเก็บเหนื่อยแล้วนะ มึงยกมือสูงๆแล้วค่อยปล่อยลงมาเป็นไหม
เราแช่ตู้เย็นยังไงวะ
เนี่ย
เอามือสอดเข้าไปก่อน
ก็หยิบใส่ทีละอัน วางวางชั้นบนนะเว้ยมันมันมัน
ไม่ตอนพี่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเวลาเราเหลืออีกเก้าเก้าร้อยสิบห้าเก้าร้อยสิบสี่พี่ตอนนี้กำไรเราอะอยู่อยู่ที่สี่สิบห้าดอลพี่
เชิญครับลูกค้า ฮอทดอกครับฮอทดอกสองครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟไปแล้วหนึ่ง
ผ่าด้วยครับ
ครับพี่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 ย่างอยู่ครับย่างอยู่ครับ
ผ่าผ่าด้วยครับผ่าด้วยครับรบกวนผ่าด้วยครับ
พี่ตอนเนี้ยเรามีกำไรอยู่ที่สี่สิบห้าดอลเว้ยเราจะรวยแล้วเว้ย
ตั้งสี่สิบห้าดอลเนี่ย ผ่าหัวให้หน่อยครับผมมีมีดไหมฮะ
ผ่าเบนซ์หน่อยครับรบกวนผ่าเบนซ์หน่อย
มีครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผ่าหัวด้วยครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
ผ่าหัวให้หน่อยครับ
ไอเชฟ
อาจารย์ไปครับ
ไอ้เชฟไอ้สัตว์
ขนมปัง
อาจารย์ไปครับ
โอ้ยขนมปังทำไม่เป็นหนุ่มวะฮะเขาให้สอนงานไหม
โอ้แล้วไม่มีใครแช่ให้เลย what the fuck
แล้วมึงก็หยิบจากสดๆมาเนี่ย
อาจารย์ครับ
หัวมีดเองทดมาอันไหนเอาหาละ
เออได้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 พอพอ
อาจารย์ไปครับ อาจารย์ไปครับ
ทุกคนช่วยยกมือหน่อยครับอย่าเอามือกวาดครับอย่ามือกวาดโต๊ะครับ
ผมผมผมก้มมากไปหน่อยครับโทษที
เฮ้ยเอา
ยกมือหน่อยครับมันกวาดโต๊ะครับ
อาจารย์ไปครับ
ไส้กรอกครับไส้กรอกไส้กรอกผ่าด้วยครับไส้กรอกทดไม่ผ่าดีไหมทด
อาจารย์ไปครับ อาจารย์ไปครับ
โอเคผ่าแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ตอนนี้มีดเอานี่ข้างๆเอาทำกันเองเลยเอา
เอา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 อืม
เอาตกมาแล้วเอาเอาใครเนี่ยใครเนี่ยไอคนที่ไม่มีแว่นเนี่ยพี่กรณ์นี่หว่าแม่งมือทำตกมาแล้วนะ
อืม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 
เฮ้ยขนมปังกับไส้กรอก
เฮ้ยมีดมีดอยู่ไหนวะ
ไหนไส้กรอกอะ
ไม่อยู่ไม่รู้อ่ะฝ่ายนู้นน่ะ
เสิร์ฟไส้กรอกเดียวกันงั้นเอาไปพี่ดำกินเลยน้อง เอาไปจาน
กดเบาๆพี่
เฮ้ยหนูหนูขึ้นโต๊ะแล้ว
ไหน ในนู้ในนู้เดี๋ยวกี้ให้
ปังขนมปังขนมปังโอเค
อืม ทิ้งเอาทิ้งไหนอย่าพี่หนูต้องทิ้งไหนอย่านะพี่
มานี่เลย
ไหนอีกตัวนึงอะ
เออ ไปกินจาน
นี่อยู่อยู่ที่มาพี่
โอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยตอนตอนขว้างจานโคตรมันอะ
เขียนพี่เดี๋ยวพี่ความบ้าง
<laughs>
ดีนะมันไม่แตกนะ
โคตรบูลลี่อะ
เชิญครับไส้กรอกหนึ่งกับฮอทดอกหนึ่งครับผม
โอเค
โต๊ะขวา
โอเคครับพี่แล้วไส้กรอกกับฮอทดอกมันคนละอย่างกันเลยครับ
ไอ้ควายไส้กรอกก็ไส้กรอกฮอทดอกก็ฮอทดอกดีครับคุณใครล้างจานไม่สะอาดเนี่ย
โอ้ยพี่จามมันจริงโยนไปหน้าร้านแล้วพี่ พี่ทศ พี่ทศนะ
ฮอทดอกไอ้เพื่อนฮอทดอกอะฮอทดอกมันมีไส้กรอก
เฮ้ยลูก ลูกค้าเข้ามาแป๊บเดียวออกไปเลยอะ
สัก
เฮ้ยพี่
โคตรไวอะ
ครู่ครับพี่ครับสักครู่ครับพี่
ถ้าสมมติพี่พี่ทศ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 มีเทคนิคพี่พี่โยน
หืม
มาแล้วครับพี่มาแล้วครับพี่
จานไปนอกแบบอะได้ไม่ต้องล้างพี่
เสร็จแล้วครับลูกค้าลูกค้าอิ่มแล้วครับ
โยนโยน
มึงก็ไม่มีจานเสิร์ฟดีกิน
โยนโยนจานออกนอกร้านไปเลยพี่ทศมันจะได้บั๊กมันได้รีจานใหม่
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยดับไฟดับไฟดับไฟ
โอ้เชฟแม่งทำครัวไหมคุณทศ
ดับไฟดับไฟ พี่ทศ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 โยนโยนจานไปนอกร้านเลยพี่แล้วเดี๋ยวมันได้ต้อง
แล้วมึงไม่เอา ของออกวะมึงจะปล่อยให้มันโดนไหม้ทำไมเนี่ย
โยนโยนไปนอกร้านเลยพี่อ่าแล้วเดี๋ยวมันรีมาใหม่ให้
อ่ะ
<laughs> อ๋อไม่ต้องล้าง <laughs> ไม่ต้องล้างเหรอ
สูตรอ่ะ นี่สูตรอ่ะ นี่สูตรอ่ะ
<laughs>
ใช่เหรอ ไส้กรอกหนึ่งฮอทดอกหนึ่งครับผม
ใหญ่อันนี้ไส้กรอกอะไรนี่ทำไมสีดำนี่ ชาโคเหรอสูตรใหม่
ไม่เลย
ก่อนเสิร์ฟไส้กรอกหน่อย
ได้ครับ
ไส้กรอกหนึ่งไส้กรอกหนึ่ง
พี่โยนไปนอกร้านครับพี่เก็บเก็บ
ใครก็ได้สั่งสั่งขนมปังที่สั่งขนมปังเนี่ยขนมปังหมดละ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โยนออกไปเลยใช่ไหมจานเนี่ย
โยนไปนอกร้านเลย
เออลองดูดิของบ้างดิ
โยนให้ดีสิโอ้โหโยนนอกร้านยังไม่เป็นไม่ได้ได้เก็บมาล้างง่ายๆพี่
อ๋อมันรีให้เหรอ
มันเลี้ยมันเลี้ย
นั่นมันใครมือสั่นนี่
โอเคโอเคโอเคจำจำจำแต่มันก็ต้องล้างอยู่ดีนี่หว่าใช่ไหม
ล้างอยู่ดีพี่แต่มันก็อยู่เนี่ย
สวัสดีลูกค้า
ของมาของมาเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
ไม่แต่ไม่ใช่อะไรพอพี่โยนมาจริงเกียดก้มเก็บไง
ฮอทดอกหนึ่งแล้วก็ไส้กรอกขนมปังไม่ผ่าครับผม
กูติดที่อะไรเนี่ยติดหนู
ขอไส้กรอกไม่ผ่าหนึ่งนะฮะ
ไม่ใช่กล่องมันอยู่กับติดกับจาน
อยู่บนโต๊ะเอาไปดิ
ไอ้กี้
ก่อนฝากหน้าร้านด้วยเดี๋ยวกูเลี้ยงของแป๊บ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับขนมปังไม่ผ่าหนึ่งนะครับผม เอ่อคนนี้เอาไปครับ
ทำไมใครไม่มาเอาของเนี่ยเนี่ยบอกมาเอาของเนี่ย
กูมาเอาแล้วนี่อยู่ที่อยู่
นี่เลขอันนึงอะพี่มันมีทั้งสองกล่อง
จาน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 
เลี้ยงทีละกล่อง
ขอจานหนะครับ ขอจานนะครับ
เอาขนมปังไม่ผ่าได้แล้ว
ตั้งไว้แล้วครับ
<laughs> ไม่เอาจานไปที่โต๊ะลูกค้าพี่ก็หยิบไส้กรอกไปเสิร์ฟดิ ทำไมไส้กรอกอย่างนี้แล้วก็เจ๊งนะคุณทำอย่างเงี้ย คุณ คุณทำรอไว้เนี่ย ก็สมมติลูกค้าไม่เข้าคุณจะทำยังไงคุณไม่นึกถึง
เออมัน มันนั้นคอร์สนะ มันมันเวทคอร์สนะ
คุณไม่นึกถึงถึงไอ้นี้เลยนะ
คุณไม่เข้าใจในวัตถุดิบเลยคุณไม่เข้าใจในวัตถุดิบหลักเลยไส้กรอกหนึ่งครับ
ไม่ตอนเนี้ยกำไรเราเหลือแปดบาทแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
ร้านเราดังครับยังไงลูกค้าก็เข้าครับ
เพราะมีอยู่ร้านเดียว
พี่กำไรเราเหลือแปดมันเขียนว่า earn money อะแปลว่าเราได้แปดบาทเหรอ
กำไรไง
ใครเบียดกูเนี่ย
เหรอ กำไรเราแปดบาทเองพี่แปดดอลไม่ได้อยู่ได้อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
ลูกค้าไม่แดกไส้กรอกที่มึงทำอะ
แล้วคนไหนไม่กินพี่คนไหนไม่กินคุยหน่อย
กินอะไรกินอะไรกินอะไรขอจานหน่อยครับขอจานหน่อยครับ ขอจานหน่อยครับ
ไอ้กินกูเห็นภาพไปกินถือมีดเลยใช่ไหมถือใช่ไหม
ใช่ใช่ ไอ้กินไม่คูหมดอะ
อ๋อไส้กรอกกินไส้กรอกพี่กินไส้กรอก
นะครับ
อันนี้อันนี้ลูกค้าอันนี้คุณนี่กินจานเดียวกันดิคุณมาด้วยกันทำไมคุณไม่กินจานเดียวกันนะ
ถ้าใครมันเอาไส้กรอกมาตั้งไว้นี่
โยนลังออกไปนอกร้านได้ด้วยเออ เออกูโยนออกไปหมด
แล้วมันออกไปเก็บไม่ได้พี่
มันต้องอ้อมมันต้องอ้อมปะ
โยนถังไว้นอกร้านแม่งเล่นดีนะ ไม่พี่ดูดีประตูมิติ
เฮ้ยนี่ทุนเรามากอง
ขนมปังไม่ผ่าหนึ่งครับขนมขนมปังขนมขนมปังไม่ผ่าหนึ่งครับผม
นี่ทุนเรามากองอยู่กับวัตถุดิบที่ไม่ได้ใช้เต็มเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครมาใครมันไม่ล้างจานด้วยไอ้สัตว์
ใช่เนี่ย
ตกปกชิบหาย
โอ้
โอ้ย
ขนมปังไม่ผ่านได้แล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ เชิญครับคุณทศ
ไอ้กินมึงเอาจานไปไหนไอ้สัส
<laughs> ได้ยินเสียงไหมล่ะ
สนุกสนุกไอ้เหี้ยสนุก
เชิญครับขอบคุณครับผม เย
ว้า
เออ้
อุ้ยได้ห้าดาวอ่ะ
โอ้โหสองดาว
เฮ้ยได้ตั้งสามดาวแน่
มันไม่ได้ดาวด้วยกันเหรอวะ
ไม่ได้ห้าดาวเลยว่ะพี่แม่งของน้องแม่งทำภารกิจเยอะจัด
ได้ตั้งสามดาวเท่านี่
เอาได้ห้าดาวพี่ได้กี่ดาวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั่วนะ
มั่วอะไร
มันได้สองดาวเท่ากันไหมมึงเชื่อกูปะถ้ามันได้กี่ดาว
ไม่ปล้นเดี๋ยวพี่ปล้นปล้นไหม ปล้นมากาไหมสเตล
เอาไหมอ่ะกูได้หมดอ่ะ
ได้หมดได้หมด
มามาสเตลสักอย่างไหมก่อน
อ่ะไปไปไป
ทันอยู่
ต้องโหลดอีกแล้วใช่ไหม
เราเลยแป๊บเดียว